ผมเป็นช่างครับ ชื่อติ ใครๆก็เรียกผมช่างติ ช่วงนี้งานเยอะมาก ลูกค้าก็เอาแต่ใจ ผมเลยทำอะไรไม่เสร็จสักที
มุมมองจากนักวิชาการไทยในวันนี้ ทั่วโลกกำลังจับตามองเทคโนโลยี 5G ที่มีการรับส่งข้อมูลได้เร็วสูงสุดกว่า 4G ถึง 20 เท่า มีการจัดเก็บข้อมูลได้เป็นร้อยเท่าของ 4G และมีการผิดพลาดของข้อมูลเพียง 1 ในพันล้านเท่านั้น เมื่อนำ 5G ไปใช้เสริมกับ Internet of Things
โอ้ จะรีบมีทำไม 5G อ่ะ เอา 4G ที่มีให้รอดก่อนไหมวะ โอ้ ฮัลโหล อ๋อลูกค้า ครับครับ ได้ครับเดี๋ยวผมเอาไปเอาของมาซ่อมให้ครับ ครับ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  ยังไม่เสร็จงานใหม่ก็มา โอ้ จะเสร็จไหมงานวันนี้ ฮัลโหลครับ เอ้าพี่ศร เป็นไงบ้างครับ งานเยอะไหมครับช่วงนี้
งานเยอะมากแต่ว่างนะเนี่ยนั่งดูข่าว 5G อยู่
โอ้ 5G 5G อีกแล้ว พี่ว่างใช่ไหมครับมาทำพาร์ทไทม์กับผมไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะออกไปเอาของกับลูกค้าพอดีผมว่าจะแวะกินข้าวด้วยพี่ไปด้วยกันปะ
ได้ดิหิวพอดีเลยร้านเดิมเลยนะ
ครับได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับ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  อีกสักนิดนึง เฮียข้าวมันไก่จานโต๊ะนู้นนะ ขอบคุณครับ พี่สอบสวัสดีพี่
อ้าวเออดีดีดีนั่งนั่งนั่ง <laughs> เป็นไงหนุ่มไม่ได้เจอกันตั้ง5
โอ้
ปีบายดีไหม
โหช่วงนี้ผมโคตรเหนื่อยเลยพี่
อ้าว
วันวันนึงผมแทบไม่มีเวลาของตัวเองเลยตอนนี้
อืม
คุยกับลูกค้า
อืม
ออกไปรับของ
อืม
เอากลับมาซ่อม
อืม
เอาไปส่งหมดแล้ววันหนึ่งผม และเดี๋ยวนี้ ผมบริการให้แค่แบบไม่กี่คนเองอะ
เอ้ยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง นี่ได้ดูรอบตัวเขาบ้างไหมเขาไปถึงไหนกันแล้วนี่เทคโนโลยี 5G กำลังมาแล้วนะดูข่าวบ้างไหมนะ
ผมฟังเมื่อเช้าแล้ว
เออ
4G เพิ่งมาอยู่แป๊บๆนี่ 5G มาจะไหวเหรอ อุปกรณ์ก็ต้องเปลี่ยนยุ่งยาก
ติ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 
ครับ อ่ะพี่ไม่เรียกชื่อผมเหรอ
ไม่ได้เรียกชื่อเว้ยบอกว่าแกมันช่างติขี้บ่นบ่นนะเก่งเหลือเกิน
ขอบคุณครับ
มันช่วยไม่ได้ป่ะพี่ ผมไม่เห็นมันจะเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอะไรเลยอ่ะผมไม่เห็นประโยชน์ ไม่รู้สึก
เอ้ยแกมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆว่ะอ่ะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูให้เห็นภาพจำได้ไหม เมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะเปิดเน็ตใช้เนี่ยแกเปิดยังไง
โอ้โห ยุ่งยากเลยพี่ ต้องกรอกรหัส ต่อสายแลน รอเชื่อมต่ออีก แล้วก็ ตอนเล่นน่ะโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ด้วย
อืม แล้วทุกวันนี้
โอ้สบายเลยพี่ เปิดเราเตอร์เปิดคอมใช้ได้เลยแล้วเป็นโทรศัพท์เนี่ย แค่กรอกรหัส Wi-Fi ใช้ได้เลย
ต่างกันไหม
เออว่ะพี่ มันเปลี่ยนดีว่ะ
ใช่ แต่ทีเนี้ยโลกมันเปลี่ยนไปเว้ยติไอตอนที่เขาเริ่มมีกันเนี่ยเราก็บ่นว่าทำไมมันไม่มีกันแต่พอเราจะเริ่มรื้อระบบเริ่มทำอะไรใหม่ให้มันมีกับเขาบ้างเนี่ยก็จะมีคนอย่างแกออกมาบ่นออกมาติว่าทำไปทำไม เออไงจำได้ไหมตอนที่แกจะออกไปเปิดร้านของแกเองใหม่ก็แกเป็นห่วงพี่แกถามพี่ว่าจะไหวหรือเปล่าเนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้พี่ก็ปกติดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสบายมาก
แล้วพี่ศรทำได้ไงอะพี่
ก็เวลาอะไรที่มันใหม่ๆเข้ามา เราก็คิดใหม่ตามมันทำใหม่ตามมันเปิดใจเรียนรู้ให้ทันมันไม่ใช่เอาแต่ติ <laughs> เออเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู ดีเลย จะได้แนะนำให้รู้จักกับคนสำคัญคนหนึ่งด้วย
ใครอะพี่
อ้าวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ใจเย็นๆกินก่อนกินก่อนกินก่อน อืม ไม่
นี่ ตั้งแต่ผมไม่อยู่อ่ะพี่อัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนไปขนาดนี้เลยอะครับ
อืมแน่นอน <laughs>
โห นี่บอกนะครับว่าผมออกปุ๊บพี่เจริญปั๊บเลย
ใช่เลย <laughs> บ้าดูมันทำหน้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น มันก็ต้องมีการปรับมุมมองเปลี่ยนความคิดแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ก้าวทันกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงทุกวันไงเล่า เรื่อง 4G 5G เนี่ยที่เราดูข่าวกันไง โดยเฉพาะเมื่อพี่ได้มาเจอกับเสี่ยปรับเนี่ยนะพี่รู้เลยว่าต้องปรับตัวตามให้ทัน อย่าง 4G เนี่ย มันรองรับ 100,000 อุปกรณ์ต่อ 1 ตารางกิโลเมตร แต่ 5G เนี่ยมันรองรับถึง 1 ล้านอุปกรณ์ต่อ 1 ตารางกิโลเมตร
โอ้
แถมมันยังให้ความเร็วมากกว่าถึง 20 เท่า มันก็จะทำให้การทำงานมีศักยภาพมากขึ้นอย่างนี้แหละ
พี่นี่สอนสมชื่อจริงๆนะครับ
อืม
แล้วเสี่ยปรับอะครับเขาเป็นใครอะ
เสี่ยปรับก็ปรับตัวไง <laughs> อ้าวมาพอดีครับเสี่ยสวัสดีครับเสี่ยครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับเสี่ยเชิญนั่งเลยครับผม
ได้ครับ
เอาเอกสารที่เตรียมไว้มา
เป็นไง งานที่ผมออเดอร์ไปเนี่ยโอเคหรือเปล่าครับ
โอเคมากเลยครับเสี่ยขอบพระคุณมากๆเลยครับเสี่ยที่ให้โอกาสทีมเล็กๆอย่างพวกเราครับ
ทีนี้เนี่ยผมอยากให้ช่างสอนกับทางวิศวกรของผมเนี่ยเพิ่ม device บางอย่างเข้าไปในรายการผลิต
อ่า
ส่วนตรงนี้เนี่ย
ครับ
ผมอยากจะปรับ AI มาใช้ด้วย
อืม
แล้วก็เพิ่มตรงส่วนนี้
ครับ ถ้านำเข้าอุปกรณ์มาได้เร็วเนี่ยต้นปีนี้ก็น่าจะเริ่มได้แล้วครับเสี่ย
อืม ดี งั้นเดี๋ยว week หน้าเราเข้ามาประชุมกันที่ออฟฟิศของผมได้เลย
เอาได้เลยครับ
ช่วงนี้คลายล็อกดาวน์แล้ว ตอนนี้อะไรๆก็ง่ายขึ้น
ใช่ครับ <laughs>
ผมต้องเรียนรู้และรู้จักปรับตัวอยู่เสมอเพื่อก้าวให้ทันโลก ทันอนาคต โชคดีที่ได้ partner ดีๆ อย่างคุณสอนเนี่ย ก็ทำให้ธุรกิจของเราก้าวไปด้วยกัน
โอ้โฮผมเองเสียอีกครับต้องขอบคุณเสี่ยมากครับที่ให้โอกาสพวกเราครับผมขอบพระคุณอีกครั้งเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับแต่ว่าผมอยากจะถามแล้วโซนนี้ล่ะครับโซนที่2เนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์เหมือนกันกับโซนแรกไหมครับ
ผมว่าถ้าติด AI เพิ่มตรงจุดนี้กับจุดนี้นะ การผลิตของเราน่าจะ
อย่างนี้ก็ติดปีกเลยครับไม่มีใครสู้เราได้แล้วครับอย่างเงี้ยครับ
ครับคุณลูกค้า อ๋อซ่อมเสร็จแล้วครับกำลังไปส่งแล้วครับตอนนี้รอรับได้เลยครับ โอนเงินแล้วเหรอครับ โอ้เข้าแล้วครับ ขอบคุณครับไว้ใช้บริการใหม่นะครับครับสวัสดีครับ